ทำไมคุณขายไม่ได้แต่คนอื่นกลับขายดีครับ คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมฮะว่าคุณเนี่ยขายของเหมือนคนอื่นเลยนะฮะแต่ทำไมคนอื่นเนี่ยขายได้ขายได้แต่ทำไมคุณทำแล้วเนี่ยขายไม่ได้ครับ ปัจจัยมี 2 อย่างครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะขายได้นะ ปัจจัยทางธุรกิจมีอยู่ 2 อย่างครับ 1 คือถูกกว่า 2 คือแตกต่างครับ เป็น cost leadership หรือเป็น differentiation cost leadership คืออะไรครับ cost leadership เนี่ยคือการเอาราคาเข้าสู้ครับ เป็นวิธีการที่คนส่วนใหญ่ใช้อะฮะ อย่างเช่นตลาดขาย 100 เนี่ย เราขาย 90 เขาขาย 90 เราขาย 80 ขาย 70 ฮะ คือ dump ลงมาเรื่อยๆฮะ แต่คำถามของผมนะฮะสำหรับคนที่จะไปเล่น way ขายถูกเนี่ยนะฮะ ก็คือคุณเนี่ยสามารถถูกอย่างเงี้ยได้ตลอดกาลไหม คุณสามารถที่จะถูกเงี้ยได้ทุกรอบหรือเปล่า และถ้าเกิดคนที่มีเงินมากกว่าคุณเนี่ยเขา dump ราคามาแข่งกับคุณนะฮะ คุณสู้กับเขาได้ตลอดกาลหรือเปล่าครับ แล้วกลุ่มลูกค้าที่ชอบของถูกเนี่ยเขาซื่อสัตย์กับคุณตลอดกาลหรือเปล่าฮะ หรือว่าใครถูกกว่าเนี่ยเขาก็ไปครับ ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยการขายถูกเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบ ทีนี้มันก็มีอีก way หนึ่งอะฮะที่สามารถทำได้อะครับ ก็คือการทำ differentiation ฮะ ก็คือการทำสินค้าให้แตกต่างครับ การทำสินค้าให้แตกต่างเนี่ยมันทำได้ 3 อย่างครับ อันดับที่1ฮะคือการทำ feature ให้แตกต่างฮะ คือการ add อะไรลงไปไม่ให้เหมือนคนอื่นเขาฮะเขาทำได้ 5 อย่าง คุณทำได้ 6 อย่างครับ เขาใส่ส่วนผสมไป 20 กรัมอะฮะ คุณใส่ส่วนผสมไป 40 กรัมอะฮะ คือทำให้มันแตกต่างครับ 2 add service ฮะ มีบริการฮะ อย่างเช่น มีบริการซ่อมบำรุงถึงบ้านนะครับ บวกค่า training เข้าไปฮะ อันนี้คือการ add service ครับ แล้วสุดท้ายข้อ 3 ครับ คือการใส่ experience ขึ้นไปครับ คือไอ้2ข้อแรกเนี่ยมันทำเพิ่มขึ้นได้ไหม มันเพิ่มขึ้นได้ฮะ แต่มันเพิ่มขึ้นได้น้อย ราคาคุณจะ up จากคนอื่นได้น้อยฮะ แต่จุดที่จะทำให้ราคาคุณ up จากคนอื่นได้มากเลยนะครับ ก็คือการใส่ experience เข้าไปครับ การใส่ความแตกต่างทางด้านประสบการณ์เข้าไปครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะซื้อของกับคนที่คุณรู้จักอะฮะ ซื้อของกับคนที่คุณติดตามอะฮะ ซื้อของกับคนที่มีชื่อเสียงครับ คุณพร้อมมาจ่ายราคาแพงมากกว่า เพราะอะไร เพราะคุณมีความมั่นใจว่าคุณพร้อมจะจ่ายราคาแพงมากกว่า ถูกป่ะ คุณมั่นใจที่จะจ่ายมากกว่ากับการที่แบบกับหมอคนนี้มีคลิปหมอคนนี้มีชื่อเสียง คุณมั่นใจที่จะจ่ายมากกว่า ช่างตัดผมอะฮะ ถ้าเกิดคุณจะตัดกับคุณสมศักดิ์ชลาชนก็อีกราคาหนึ่งนะ ถ้าเกิดคุณจะตัดกับพนักงานที่อยู่ในร้านสมศักดิ์ชลาชนเนี่ยก็อีกราคาหนึ่ง เห็นไหมฮะ อันนี้คือความแตกต่างครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวที่จะเพิ่มราคาได้มากครับ ก็คือ experience หรือประสบการณ์ครับ วิธีการง่ายๆครับสำหรับคนทั่วไปอะฮะสำหรับการสร้างประสบการณ์นะฮะสามารถทำได้หลายอย่างครับ ถ้าคุณมีเงินมากๆเนี่ยคุณสามารถสร้างประสบการณ์ได้เหมือนดิสนีย์แลนด์ฮะดิสนีย์แลนด์เนี่ยขายประสบการณ์ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจ SME จะทำยังไงอะธุรกิจ SME ครับสิ่งที่จะทำได้ครับก็คือการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ครับ การสร้างตัวตนในโลกออนไลน์เนี่ยครับหนึ่งนะฮะก็คือต้นทุนถูกนะครับแล้วก็2ครับสามารถสร้างความแตกต่างได้จริงครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันสามารถสร้างความมั่นใจได้ครับ มันสามารถสร้าง trust ให้กับลูกค้านะฮะตั้งแต่เขายังไม่เห็นตัว Product ตัวสินค้าคุณเลย ในการสร้างตัวตนฮะให้เขารู้จักคุณก่อนครับ พอเขารู้จักคุณปุ๊บเนี่ยในเวลาเขาจะอยากซื้อครับเขาจะยอมจ่ายมากกว่า เพราะว่าคนคนนี้ฉันไว้ใจได้ เห็นไหมความไว้ใจคืออะไรครับ ความไว้ใจคือความรู้สึกครับ คือประสบการณ์ครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีขายของก็เหมือนกันฮะทำยังไงให้ขายได้ครับ คุณต้องทำให้เขาไว้ใจมากกว่าครับ ให้เขาอยากซื้อกับคุณครับ ให้เขารักคุณครับทำแบบนี้แล้วคุณจะขายสินค้าได้ครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจ และก็ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับ ทุกๆวันครับเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ